โรงเรียนบ้านชำสอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุตรดิตถ์เขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา โดยมีนายธนสุภกิจเชื้อน่วม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลให้โรงเรียนต้องปรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับบริบทของนักเรียน โดยคำนึงถึงความพร้อมในการเข้าถึงสื่อการเรียนการสอนให้มากที่สุด
ช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ของเราเนี่ยมีประกาศให้ทุกโรงเรียนงดการจัดการศึกษาแบบออนไซต์ครับ ผมจึงได้ให้แนวทางท่านผู้บริหารโรงเรียนและคณะครูนะครับ ผ่านการประชุมต่างๆเนี่ยว่าให้เน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักสำคัญเลยนะครับ แล้วประกอบกับว่าบริบทของโรงเรียนในห้าอำเภอของเราเนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับ โรงเรียนเองจะต้องไปรู้จักเด็กและครอบครัวเป็นรายบุคคล เพื่อที่จะจัดการเรียนรู้ให้เป็นไปตามสภาพบริบทของแต่ละโรงเรียนแต่ละชุมชนนะครับ การสื่อสารระหว่างผู้ปกครองกับคุณครู ผู้ปกครองกับโรงเรียนเป็นเรื่องสำคัญครับที่จะสร้างความเข้าใจ แล้วก็นำไปสู่กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถที่จะเป็นไปตามหลักสูตรที่กำหนดไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับ
จากการประกาศของสบคจังหวัดอุตรดิตถ์ให้สถานศึกษางดการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบออนไซต์ นโยบายของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่งมอบให้โรงเรียนจัดรูปแบบการเรียนการสอนตามบริบทของโรงเรียน โรงเรียนบ้านชำสองได้จัดประชุมแนวทางในการจัดรูปแบบการเรียนการสอนกับคณะครู จนได้แอปพลิเคชันชื่อว่าชำสอง Classroom ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยให้ผู้เรียนลดความซับซ้อนในการเข้าถึงห้องเรียนออนไลน์ของคณะครู และยังช่วยให้นักเรียนได้ใช้ห้องเรียนที่ทันสมัยและก็ทั่วถึงของนักเรียนทุกคนครับ
กำหนดรูปแบบแนวทางการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน Blended Learning ได้แก่ ออนไลน์ และ On Hand การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ โรงเรียนได้พัฒนาแอปพลิเคชัน ห้องเรียนออนไลน์ มีชื่อว่า ชำสอง Classroom นำมาใช้เป็นแนวทางเลือกในการจัดการเรียนการสอนให้กับครูและนักเรียนในขณะที่นักเรียนไม่สามารถเรียนออนไลน์ได้ ครูผู้สอนได้จัดทำเอกสารใบความรู้และใบงาน ส่งมอบให้แก่นักเรียนในทุกสัปดาห์ มีการประชุมร่วมกันระหว่างผู้ปกครองและครูประจำชั้น ชี้แจงและทำความเข้าใจร่วมกันเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และขอความร่วมมือในการส่งเสริมให้ผู้ปกครอง เปลี่ยนบทบาทเป็นผู้ให้คำแนะนำ ผู้สอนให้แก่บุตรหลานเพื่อให้มีทักษะในการดำรงชีวิต มีการติดตามวัดผลการจัดการเรียนรู้และดำเนินการปรับปรุงแก้ไขเป็นรายสัปดาห์ โรงเรียนและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อปรึกษาหารือร่วมกันแบบการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับผู้เรียน เพื่อที่จะสร้างคนดี สร้างคนเก่ง ยังประโยชน์เพื่อสังคม ประเทศชาติสืบไป